สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วิดีโอ training การเรียนรู้การสร้างเว็บไซต์แบบมืออาชีพด้วยโปรแกรม Dreamvewer สำหรับขั้นตอนนี้ครับหลังจากที่เราได้มีการเรียนรู้การติดตั้งนะครับโปรแกรม Macromedia Dreamvewer Dreamvewer นั้นมีหลายเวอร์ชันนะครับแต่ละเวอร์ชันก็จะมีไอคอนแล้วก็เมนูการทำงานที่เป็นพื้นฐานตัวเดียวกันนะครับในขั้นตอนนี้ครับเราก็จะมาทำความรู้จักกับส่วนประกอบต่างๆของตัวโปรแกรม Macromedia Dreamvewer นะครับเพื่อที่จะใช้ Dreamvewer ในการสร้างเว็บเพจนะครับสำหรับการสร้างเว็บไซต์ในระดับมืออาชีพ ครับผมจะแนะนำแถบเมนูทางด้านบนนะครับซึ่งก็จะเป็นแถบเมนูการทำงานที่รวบรวมคำสั่งต่างๆที่ Macromedia Dreamvewer มีไว้ให้เราใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็นแถบเมนูไฟล์นะครับแถบของการ Edit แถบของการ View นะครับแถบของการ Insert แถบของการ Modify แถบของ Text นะครับแถบของ Command แถบของ Site แถบของ Windows นะครับและแถบของ Help แถบเมนูทางด้านบนสุดนี้นะครับ เมื่อเราทำงานกับ Macromedia Dreamvewer นะครับก็จะเรียกว่าแถบเมนูบาร์นั่นเองซึ่งแถบเมนูบาร์นะครับ ความหมายก็คือเป็นเมนูที่ใช้ในการเก็บคำสั่งทั้งหมดของตัวโปรแกรม Macromedia Dreamvewer นะครับ แถบเมนูตัวต่อมาครับซึ่งอยู่ถัดจากเมนูบาร์นะครับซึ่งก็จะมีลักษณะที่เป็นไอคอน ต่างๆนี้นะครับทำการคลิก ก็สามารถที่จะ เลือกการทำงานกับไอคอนตามกลุ่มของ Macromedia ได้ตามความต้องการนะครับ เราจะเรียกแถบ การทำงานตรงนี้นะครับว่าเป็นส่วนของแถบของการ insert bar นะครับซึ่งก็จะเป็นการรวบรวมเครื่องมือเช่นกันแต่จะเป็นของลักษณะของไอคอนนะครับเราสามารถคลิกที่เราสามารถคลิกที่ไอคอนเราก็เลือกทำงานกับหน้าเว็บเพจได้ตามความต้องการนั่นเองนะครับนี่คือแถบการทำงานที่เรียกว่า insert bar พื้นที่ตรงกลางตรงนี้นะครับซึ่งเป็นพื้นที่สีขาวๆนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Document Window นะครับภายใน Document Window ก็จะเป็นพื้นที่สำหรับการที่เราจะสร้างหน้าเว็บเพจโดยสามารถที่จะเลือกการทำงานทั้งในส่วนของโค้ดนะครับก็เป็นมุมมองของการ ดูในลักษณะรูปแบบของหน้าเว็บเพจแบบโค้ดนะครับ การ Split นะครับเราสามารถที่จะเลือกดูหน้าเว็บเพจทั้งในส่วนของแบบโค้ดกับแบบที่เป็นการดู Document View บน Windows ได้นะครับหรือว่าการดูหน้าเว็บเพจ สำหรับการออกแบบได้นั่นเองนะครับ คลิกที่แถบ Design นะครับก็จะเป็นการออกแบบหน้าเว็บเพจเราสามารถที่จะใส่กราฟิกสามารถที่จะใส่เมนูลักษณะต่างๆได้ตามความต้องการแล้วก็เขียน HTML นะครับควบคุมหน้าเว็บเพจนั่นเองนะครับนี่ก็คือส่วนที่เรียกว่า Document Window นะครับ นอกจากนี้ครับบน Document Window นะครับก็จะมีไอคอนที่ให้เราเลือกใช้งานได้เช่นเดียวกันเดี๋ยวเราจะมาทำการเรียนรู้นะครับว่าไอคอนแต่ละตัวนั้นเอาไว้ใช้งานยังไงนะครับในการพัฒนาเว็บไซต์ซึ่งแถบที่อยู่ตรงนี้นะครับเราก็จะเรียกว่าเครื่องมือนะครับหรือว่า Toolbar นั่นเองนะครับบน Dreamvewer แถบเครื่องมือที่อยู่ทางด้านข้างตัวต่อมาครับเราก็จะเรียกแถบเครื่องมือตรงนี้ว่านะครับเป็น Panel Group นะครับซึ่ง Panel Group ก็จะ ช่วยในการออกแบบหน้าเว็บเพจของเรานะครับ Panel Group ก็สามารถที่จะทำงานในส่วนของการทำงานที่เกี่ยวกับไฟล์นะครับแถบของ Tag Inspector นะครับ Application นะครับ ซี เอส เอส นะครับ โดยที่เราสามารถที่จะเลือกแถบการทำงานนะครับ ในส่วนของ Panel Group นี้นะครับ สามารถที่จะเพิ่ม Panel Group ได้ตามความต้องการนะครับ เพิ่มในส่วนของ Timeline เข้ามานะครับครับ สามารถที่จะเลือกแถบ Windows แล้วก็เลือกการทำงาน หรือว่าเพิ่มในส่วนของหน้าต่างการทำงานที่เป็น Panel Group เข้ามาสู่ Dreamvewer ได้ตามความต้องการนะครับ นอกจากนี้ครับเรายังสามารถเรียกแถบการทำงานที่เรียกว่า Property นะครับ Inspector ขึ้นมาได้ เพื่อที่จะเลือกใช้ในการทำงานกับตัว Property ยกตัวอย่างเช่น เราอาจจะมีการสร้างตารางนะครับใน HTML ขึ้นมา แท็กของ Property Inspector นะครับก็จะมีรูปแบบในการให้เราใส่ค่าได้ตามความต้องการนะครับ เป็นการช่วยลดเวลาในการพัฒนาเว็บไซต์ของเราลงไปได้นั่นเองนะครับ นี่ก็คือส่วนประกอบพื้นฐานนะครับของ Macromedia Dreamweaver ซึ่งทุกเวอร์ชันนะครับจะมีลักษณะของแถบการทำงานที่เหมือนกันนะครับ เราสามารถที่จะเรียนรู้พื้นฐานจากเวอร์ชันใดเวอร์ชันหนึ่งนะครับ แล้วก็ไปใช้งานนะครับในเวอร์ชันที่สูงกว่าได้นะครับ ขอบคุณครับ